ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอยโยสวัสดีครับน้องๆ ก็มาพบกับผมนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Raid นั่นเองนะครับน้องๆ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ season 1นะครับก็เป็นอัปเดตที่ 2.1 นะครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดการอัปเดตนะครับน้องๆเราจะต้องไปเติมนะครับเติมโค้ดกันก่อนเลยนะครับโอเคโค้ดในวันนี้ก็จะเป็น season 1เลยนะครับ1โค้ดก็จะได้ ticket นะครับ500 แล้วก็จะเป็น season EXP นะครับ100 แล้วก็จะเป็น reroll นะครับ10 อันนะครับมีแค่ 1 โค้ดเท่านั้นโอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดการอัปเดตแน่นอนนะครับรายละเอียดการอัปเดตก็มี 2 ตัวละครมานะครับ ก็คือตัวละครนี้เลยตัวละคร secret ใหม่นะครับ คือตัววอลแคลี่ซึ่งอยู่ใน Battle Pass เลยนะครับน้องๆทั้ง 2 ตัวนะทั้ง 2 ตัวอยู่ใน Battle Pass ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ถ้าเราอยู่ในสายฟรีนะครับน้องๆ หรือว่า Battle Pass ซีซั่นแรกสายฟรีเนี่ยก็จะได้รับตัวละครที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวเขาชื่อว่าอะไรนะ Ice Ruler นะเป็นสายแท้งนะครับ ก็จะอยู่ในเลเวล 30 เนาะแต่ถ้าใครเติมนะครับ 799 Robux เลยนะ โอ้โห ส่วนตัวพี่แคทมองว่าค่อนข้างที่จะแพงอยู่เหมือนกันนะสำหรับพี่แคทรู้สึกว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะได้ตัว secret อย่างตัวบัตรวอลแครี่นะครับ ก็จะได้รับในนี้เลยนะครับ โอเคก็จะมีส่วน Battle Pass นะครับแล้วก็จะมีตั๋วนะครับ Trading Ticket นะครับ Trading Ticket ก็จะอยู่ที่ Trade Station นะครับ อันนี้คือบอกเลยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆนะครับน้องๆก็คือในกรณีที่น้องๆมีตัวละครซ้ำเยอะๆนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ มันก็จะมาเปิดนะครับอีเวนต์นี้ให้แลกนะครับ ก็คือสามารถเอาตัวกากๆนะครับ สามารถเอามาแลกได้นะครับ ทุกๆ500 ตัวเนาะตัว 500 ตัวต่อ 10 ใบนะครับ ก็เอ้ยขออภัย500 ตัวนะครับ1ตัวต่อ 1ตัวต่อ 10 ใบได้ 500 ตัวก็ประมาณ 5,000 นะแต่ละรอบเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งตั๋วพวกนี้ทำอะไรได้นะครับ ก็สามารถเอาไปแลกใน store ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกิกี้ทั้งหลาย หรือว่าจะเป็นตัว secret ก็ยังได้นะครับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย reroll ก็ได้นะ reroll ก็ได้นะครับreroll ก็ได้ 200 นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครอย่างพวกตัว secret ไม่ว่าจะเป็นอิจิโกะนะครับ หรือว่าจะเป็นหนวดขาวก็แลกได้นะครับ แลกได้ 3 ตัวนะครับ ก็ event duration ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 วันนะครับ 2 วัน ตอนนี้ก็คือประมาณ 2 วัน แต่จริง ๆ มันน่าจะบอกว่า trading เนี่ยเปิดทุกๆ สัปดาห์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกี่วัน น่าจะ 2-3 วันนะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ Halloween Shop น่าจะหมดแล้วนะครับสัปดาห์หน้านะครับเหลืออีกประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ก็รีบมาจับมาจองกันได้นะครับใครที่ยังไม่มีเนาะใครที่ยังไม่มีก็มาจับมาจองกันได้นะครับสำหรับ Halloween Shop นะครับรีบมาแลกกันไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตนี้แล้วก็จะมีการแก้ fix เล็กน้อยนะครับน้องๆแก้ fix เล็กน้อยนะไม่ว่าจะเป็นพวก fix เกี่ยวกับ Duplicate Unit นะครับแล้วก็จะเป็น fix Display Error นะครับแล้วก็ Automatic Enchantment อุ้ยเดี๋ยวนะแล้วก็มี fix a bug นะครับมี bug cooldown ต่างๆนะ Automatic นะครับ Enchant เดี๋ยวขอดูสักนิดหนึ่งแล้วกัน Automatic Enchant หรอ น่าจะดูดีมีประโยชน์นะตอนนี้พี่แคทยังไม่ได้ตัวนี้เลยเดี๋ยวประเด็น แต่โอ้เซิร์ฟดูหน่วงๆนะ เซิร์ฟดูหน่วงๆนะวันนี้ เอา โอเค ดูทรงแล้วน่าจะเกลือเหมือนเดิม ไม่น่าได้ปั้น โอเค ไม่ได้ปั้นนะ โอเค แล้วก็จะมี quest นะครับน้องๆ quest รายวันก็สามารถมาทำรับได้นะ รับทีละ200 300นะ แล้วก็เวล5แล้วเห็นไหมค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ก่อนที่ จะจากกันนะก็จะมีอัปเดตประมาณนี้เลยนะน้องๆไม่มีอะไรเยอะนะ อัปเดตก็มีการแก้ bug แล้วก็เพิ่มอีเวนต์มาครับแต่ว่าอีเวนต์ trading เนี่ยพี่แคทว่าน่าสนใจมากๆน่าสนใจมากๆถือว่าทำได้ดีเลยนะส่วนวันนี้ก็ จริงๆก็อยากได้ตัวละครนะครับก็คือตัวละครลับนั่นเองนะครับน้องๆจริงๆอาจจะต้องรอเซตใหม่ก่อนครับโอเคเซตนี้พี่แคทรู้สึกว่าไม่พอใจนะไม่อยากได้นะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เซตนี้อยากได้ตัวที่เป็นพวกตัวที่อยู่ในทีมมากกว่านะครับเป็นพวกมิสเตอร์ไนท์นะหรือว่าจะเป็น เบรุสนะแล้วก็หรือว่าน้องทัศมุกิก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะมาเปิดลุ้นหาตัว secret กันนะมีอยู่ 200,000นะครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม200,000นี้จะมีตัวละครไหนเข้ามาโอเคเดี๋ยวเราตัดมาสักครู่เดียวนะครับไป โอเคครับน้องๆก็มา ถึงแบนเนอร์ที่พี่แคทต้องการแล้วนะครับแบนเนอร์นี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่ามีเบรุสกับไนท์คิงนะครับก็คือพี่แคทอยากได้เพราะว่าจะมาอัพดาวนั่นเองนะเป็น 3 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ perfect ทีเดียวเชียวนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่แคทมี 200,000 gem นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูแล้วมาดูกันว่าพี่แคทจะได้กี่ตัวนะครับสำหรับตัว mystery แล้วก็ไซตามะของเราจะออกมาไหมนั่นเองนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วจัดไป roll ที่ 1 ไม่ออกนะครับ ไปยาวๆนะครับ roll ที่ 3 4 5 6 7 8 9โห10 10ยังไม่ออกเลยนะ10 roll นะครับน้องๆก็คือค่อนข้างที่จะเค็มอยู่นะเกมนี้ rate แบบน่ากลัวมากนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าตอนนี้พวกเศษที่เราไม่ได้ใช้ก็สามารถเอาไปย่อยได้แล้วนะก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อยู่นะครับสำหรับเฉด เศษไม่ใช่เฉดนะ โอเคยังไม่ออกเลยนะสงสัยจะการันตีนะครับตัวแรกนะครับ โอ้โห และ การันตีครับน้องๆเป็น Night King นะครับโอเค ต้องการอยู่นะครับโอเคได้มา1ตัวแล้วนะ200,000 gem พี่แคทจะได้กี่ตัวครับเรามานับกัน1ตัวแล้วนะ1ตัวแล้วนะ โอ้โห หรือว่าจะ หลุด rate หมดเลยนะครับ ไม่ใช่หลุด rate นะนอก rate หมดเลยนะครับการันตีล้วนๆนะ โอ้โห มา ครึ่งทางนะครับ ยังเงียบอยู่นะครับ200แล้วนะครับ200รอบแล้ว โอเคได้เป็น โกโจมานะครับโอเคค่อนข้างที่จะดีนะได้โกโจมาถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่าพี่แคทจะทำดาวแล้วจะมาใส่ในทีมแทนตัว damage สักตัวหนึ่งนะเพราะว่าพี่แคทว่าน่าจะมี damage เวทจะดีมากเลยนะครับโอเค ตอนนี้ได้ตัว mystery มา2ตัวแล้วนะ ยังเหลืออีก180,000นะน้องๆไป ยาวๆไปเลย นะครับเดี๋ยวมันจะติด cutscene เองนะ180โลแล้วนะครับตอนนี้230 250และรอบนี้จะการันตีอีกแน่ๆครับพี่แคทดูแล้ว เป็นโอเคเป็นโกโจได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องการหลายตัวนะโกโจ หรือว่าไซตามะมาก็จะดีนะเพราะอยากได้ตัวนะครับอยากได้ไซตามะมาก นะพี่แคทอยากได้ไซตามะจริงๆนะ ไซตามะนี่สายแท้งเนาะใช่ปะอันนี้ไม่มั่นใจนะเพราะพี่แคทยังไม่เคยได้ คือตัว secret ที่พี่แคทได้ก็คือตัวหนวดขาวตัวเดียวนะ ค่อนข้างที่จะเกลือตั้งแต่เล่นมา ดูสิ จะการันตีทุกรอบไม่ได้นะน้องๆ200โลแล้วนะครับตอนนี้เหลือ160,000นะครับแต้ม gem นะครับ ก็ฟาร์มมาประมาณ 2-3 วันเลยนะ ID จะเติบโตก็คือต้องได้ตัวละครซ้ำนะครับหรือว่าเอาไปเป็นโอเคเป็น Shadow Knight นะครับมา ไปกันต่อ โอ้โห150,000นะครับโอ้โหหมดไปแล้ว50,000 200ไป และการันตีอีกหนึ่งรอบโอ้โหเป็น โอเคเป็น Night King นะครับได้มา Night King 2โกโจ2แล้วก็เบรุต1ไปกันต่อ โอ้โห เงียบจริงเงียบจริงเงียบจัง โอ้โหการันตีทุกรอบเลยว่ะน้องๆดูดิ เป็นโอเคเป็นอิจิโกะมานะครับ ตัวละคร secret ใหม่นะครับน้องๆก็ได้มาแล้วนะเป็นอิจิโกะแต่ว่าโอ้โหยังไม่มี reroll สุ่มให้นะก็ต้องรอก่อนน่าจะดองโอเคเป็นไนท์คิงนะครับ โอเค ได้ secret มา1ตัวนะ200,000ก็จริงๆอยากได้ไซตามะมากกว่านะฮะ อยากได้ไซตามะมากกว่าทำไงดี เป็นโอเคเบรุสนะครับ เอ้ยไม่ใช่เบรุสสิอีกิตใช่ป่ะโอ้โหเรียกเบรุสตั้งนานเบรุสมันมดเนาะ พี่แคทไม่ได้ดูนานนะครับ ไอเบรุสมันมดนะครับ ไซตามะจะมาไหมไปกันต่อนะครับ เป็นไนท์คิงโอเคครับได้เรื่อยๆนะ ได้เรื่อยๆนะมาอยู่นะ หลังๆเริ่มมานะกดรัวๆ ขอไซตามะสักตัวได้ไหม ไซตามะสักตัวได้ไหม โอเคจะครบการันตีแล้วนะ อีก 90,000 นะครับน้องๆ แต่ว่าได้ secret มาตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะได้โกโจมาโอเค ยาวๆลั่นไปลั่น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 เลยนะครับน้องๆ ขอไซตามะขอไซตามะ ยังไม่ออกนะฮะ โอ้โหการันตีอีกแล้ว จะรั่วเกมเป็นไนท์คิงโอเค อีก 60,000 นะครับอีก 60,000 เพชรสุดท้ายนะน้องๆดูซิจะได้อะไร60,000 นะครับ 60,000 สุดท้ายจะได้ไหม โอ้โหการันตีโอ้เกือบการันตีนะแต่ว่าได้โกโจมาโอเคโกโจน่าจะได้ลงทีมนะครับวันนี้แน่นอนน่าจะได้ลงทีมแน่ๆละ เพราะว่าออกมาหลายตัวนะดาวน่าจะสูงอยู่พอสมควร ขอ secret อีกสักตัว ขอ secret อีกสักตัว 40,000 สุดท้าย โอเคโกโจ มารัวๆเลยวะ 30,000 สุดท้าย โอเค Night King มาโอ้ยรอบนี้มาจัด เอาจัด ออกไหม จะออกไม่ออกโอเค Night King มาอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้กี่ดาววันนี้ น่าจะได้เยอะอยู่นะ หมื่นสุดท้ายนะหมื่นเจมสุดท้ายมาดูกัน โอ้น่าจะไม่ได้ละ โอเค ได้เป็นโอ้โหนี่เป็น หนวดขาวนะน้องๆโอ้โหแต่โอเคได้มา2ตัวนะ200,000ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ได้มา200,000นะ2ตัวถือว่าคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่คุ้มอยู่ ถือว่าได้อยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวละครพี่แคทอัปเกรดตัวไหนเพิ่มเติมได้บ้างเดี๋ยวเอเซนตัวนี้ไปก่อนเลย โอเคได้เป็นดาวหนึ่งนะสำหรับหนวดขาวนะเพราะพี่แคทมีอยู่แล้วนะจริงๆนะโอเคแล้วก็ตัวนี้ก็อีโบได้จะเต็มไหม เกือบเต็มนะครับตอนนี้เลือด17ล้านแล้วนะเลือด16ล้านแต่ว่ายังไม่สู้หนวดขาวอยู่ดีเบรุตตอนนี้เลือดโอ้โหได้มาเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โหได้มาดาวเดียวได้มาซี่เดียวพูดผิด แล้วก็ตัวนี้ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะไนท์คิง เกือบเต็มนะตอนนี้ก็ บวกไป11ล้านแล้วแล้วก็จะเป็นตัวอย่าง ตัวฮิวของเรานะครับแล้วก็ โอเคโกโจน่าจะถึง2ดาวหรือเปล่าโอเคถ้าโกโจ2ดาวนี่หน้าปั้นนะครับทีนี้หน้าปั้นแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องไปใส่ของดูก่อนนะ ประมาณนี้ตอนนี้คือโกโจยังไม่ใส่ของเนี่ยพลังจะเท่ากี่ยูเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าพี่แคทใส่ของเนี่ยมันจะขนาดไหน เดี๋ยวอัปเกรดไปก่อนพวกนี้ โอเคตัวนี้เต็มไปแล้ว โอ้โหได้มาแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้เพราะว่า คือมันยังไม่มีตัวไหนแทนได้นะน้องๆตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะโหดแล้วนะ ส่วนตัวพี่แคทว่าเดี๋ยวพี่แคทจะอัพ skill โกโจไปเลยแล้วก็ จะใส่ทีมในโกโจเลยเนาะก็คือเอากิยูออกนะครับ กิยูออก แน่นอนพี่แคทจะเอากิยูออก ทีนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ไปก่อนตอนนี้เพื่อประมาณ16.57 ล้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราใส่ของครบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ 16.57 ตอนนี้ 16.52 โอเค โกโจ equip best ไปเป็น 16.79 นะครับน้องๆ จริงๆก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ว่านี้มันเป็น def เดี๋ยวเราต้องไปหา ไปหาของมาใส่ใหม่นะครับ อันนี้ใส่ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับบวกไป 3,000 เอ๊ะ เดี๋ยว equip ไปก่อน โอเค ไม่เป็นไร นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขายของที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็เอาเป็นอะไรได้ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะน้องๆก็เซตพี่แคทก็จะอยู่ตอนนี้ก็ 16.7M แล้วนะพี่แคทก็ไม่ได้เข้ามาเล่นบ่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะมา AFK ฟาร์มนั่นฟาร์มนี่ไปทั่วนะครับน้องๆ แล้วก็ มากดนี่แหละนะครับ ประมาณนี้โอเคมีการ สดได้ด้วย1%ก็จะได้ Ice Ruler แต่ว่าไม่น่าจะได้อยู่แล้วเนาะโอเค โอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตนี้ซีซั่น1แล้วก็เป็นอัปเดต 2.1 นะครับ ถ้าน้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ Catsgaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่แคทขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบาย